สโน
สี่อย่างอะ ตีให้เข้ากันแล้วก็ใส่ช็อกโกแลตทีหลังวิปปิ้งครีมแอมโมเนียแป้งใส่ทีหลัง
เนยสดน้ำตาล
สี่อย่างก็มีเนยสดน้ำตาลเกลือไข่ไก่โอเค
ร่อนแป้ง
ให้เนียนใช่ไหม
ไม่บอกว่าเนียนไม่เนียนตีให้เข้ากัน
ให้น้ำตาลละลาย ครูคะนี่ตีให้น้ำตาลละลายหรือตีให้เข้ากัน
อ๋อตีให้เข้ากัน ตีให้เข้ากันแล้วก็ใส่ช็อกโกแลตนี้ไม่ต้องละลายละเลงมากมาย
ใส่ช็อกโกแลตแล้วก็วิปปิ้งครีมแอมโมเนีย
นะคนน้ำตาลกับไข่นะคะเสร็จแล้วก็เดี๋ยวใส่ช็อกโกแลตละลายนะคะแล้วก็คน
แล้วคน
เสร็จแล้วนะคะใส่วิปปิ้งครีม ใส่เลย
จ้ะ
คนก่อน ค่อยๆใส่ อันนู้นนะคะ
เนี่ยชอบใช้มืออีกแล้ว
คนเลยกับไข่น้ำตาล
โรคอะไรก็ไม่รู้
ปาดปาด
น้ำตาลไม่จำเป็นต้องละลาย
เป็นโรคอะไรก็ไม่รู้
อืม
คนเนยไข่น้ำตาลเกลือแล้วก็ใส่ช็อกโกแลตที่ละลายไว้
แอมโมเนียใส่ได้แฮะ
แล้วก็ใส่แอมโมเนียวิปปิ้งครีม
ฝากขนมไว้ให้ เพื่อนที่ตลอดเวลา
เดี๋ยวก็ได้ร่อน ใช่
นี่ร่อนเสร็จแล้ว
นะคะใคร ใครที่ นะคะใครที่ลืมเซ็นชื่อนะคะเซ็นย้อนหลังได้นะเดี๋ยวคุณจะไปเช็คเช็คเช็คติ๊กให้นะคะนักเรียนขยันมาก ค่ะ ที่นั่นมาให้แล้ว
อ่ะเดี๋ยวตีให้มา
สองอันใช่ไหมคะเอาอันหนึ่งสองอัน สองอันเลยเหรอคะ ห้าร้อย
พอเข้ากันแล้วใส่ พักไว้
พี่ป้อมจะช่างใช่ไหมคะเดี๋ยวพี่อู้จะเอามาขายให้คือว่าของพี่อู้ให้ก่อนเสียสละ
มันก็เข้ากันแล้วนะ
อ่ะใส่ช็อกโกแลตเข้ากันยางใส่วิปปิ้งครีมแอมโมเนียตามด้วยแป้ง
แป้ง
แป้ง
ยากอืม อะไรมา <laughs>
ต้องใส่ตู้เย็นแล้วเดี๋ยวชั่งยี่สิบกรัมนะคะปั้นเรียงใส่ถาด เสร็จแล้ว ทำเองก็ได้ง่ายจัง
อืมใส่เนี่ย เข้ากันยัง
ทำเองก็ได้ง่ายจังโหแม่อ้อยบริหารจัดการร้านใหญ่เลยนะ
อืม
แอมโมเนียใส่ยาง
ปั้นทีหลังหรือปั้นก่อน
ปั้นทีหลัง
ขั้นทีหลัง
ปั้นทีหลังถ้าปั้นตอนนี้เละนะ
เข้าอ่าใช่ครับ
เละไปโคนแน่
อยู่ฝั่งตรงกันข้าม เวลาเรียนจะยุ่งวุ่นวายอย่างเงี้ยค่ะเวลาทำคนเดียวนะคะง่ายง่ายไม่ยุ่ง เนาะเอ่อปิดฟิล์มนะคะเดี๋ยวเอาจานวางไว้ก็ได้นะคะ จานก็ได้ไม่ต้องใส่ฟิล์มงก
<laughs>
เดี๋ยวค่อยชั่งค่ะเอาไปเข้าตู้เย็น
ฝาหมายเลข
ใส่กะละมังใบน้อยไปนะคะ
เอาไปแช่ตู้ แล้วเดี๋ยวค่อยเอามาปั้น ครับนั่นแหละครับอ๋อนะโอเค
วันนั้นคนอะไรตก
ช้อนตักได้เลย
เรามันมันไม่นิ่ง
ลมลมพัด เดี๋ยวนะ
มันอยาก
แต่มันก็ต้องอบอยู่ดีอ่ะมันก็ต้องมีถาดวางบนถาดเลยเดี๋ยวนะ ก็ตักเป็นเม็ดกลมๆแล้วเดี๋ยวเอามาแต่งหน้า อันนี้ก็กดสิงคโปร์ไป โอเค ไฟแรง ไปร้อยเจ็ดสิบ ใช่จ้ะเดี๋ยวลืมอีกอ่ะ ไฟร้อยแปดสิบ โอเค